ครับผม สวัสดีครับ นี่ อาหล่าตูลูเอ้ย เป็นยังไง นอนหลับดีไหมนี่ ฮะ เมื่อคืนหลับไหม ฮะ หลับยืน ไม่ได้ถามคน คนหลับไม่หลับไม่ได้สนใจหรอก
หลับได้ไง เหงื่อแตกพลั่ก
นี่นะครับ อาหล่านอนอยู่นี่ก็ยืนหลับเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับ นึงดิ ลาจะแทงแล้ว
กูไง ไอ้ละนาทีเอง
อาหล่าแทงคือนั่น
แต่บลาแซงจะ
เมื่อคืนอยู่ต่อ
ใช่ เหมือนเดิม เหมือนกันอยู่ที่บ้าน นอนท่ากบ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ โอ้ย เป็นยังไงวันนี้จะไปแสดงความยินดีกับเจ้าสาวใช่ไหมนี่ สาวน้ำเพชร
สาวมาเซินแต่เช้าเลย
สาวมาเซินแต่เช้าว่างั้น นี่นะครับ
บอกทำไม่ได้ไปไหน
ดูสิครับ โอ้โห ตูลูมาอยู่นี่ดูเชือกไหนก็เหมือนจะเป็นช้างโซไปหมดเลยทุกท่านเลย ไม่ใช่เป็นช้างผอมนะ เป็นช้างโซ นี่พี่ขวัญ พี่ขวัญเอ้ย ไหนพี่ขวัญสวัสดีครับก่อนเร็ว ไหนทำเป็นไหม ไหน อี เสียงทำไมคือแท้ล่ะ เสียงทำไมคือแท้ เสียงทำไมน้อยแท้ พี่ขวัญสวัสดีครับ ไหนครับ อี ดูเสียงแหม เฮ้อ แสดงว่าเขาจำปู่ได้อยู่ เพราะว่าปู่เคยเอาไปเลี้ยงอยู่เมื่อหลายปีก่อนนะครับ ตอนที่พ่อเสกตกมันเอามาเปลี่ยน พ่อเสกมาไว้นี้ ก็เลยเอาพี่ขวัญไปตอนนั้น โอ้ งานี่ทำไมมาเกยกันอย่างนี้เนาะ จะทำยังไงเนาะนี่ อยากตัดให้มันอ้วนดูอ้วนหน่อย อยากเสริมหล่อให้ดูอ้วนหน่อย แต่ยังไงนี่เดี๋ยวดูก่อน ใจก็เสียดายนะครับ ใจหนึ่งก็เสียดาย ใจหนึ่งก็อยากเสริมให้เขาเสริมหล่อ งาเป็นงามงคลสูงซ้าย นี่ก็ติดกันพอดีเลย หรือจะเอาออกสักนิดหนึ่งเพื่อเสริมหล่อ เนี่ยครับ นี่ ถ้าเป็นคู่รักกันนี่น่าจะเอโคอยู่นี่ เนาะตูลู เอาไหม ชอบไหม ชอบไหม ชอบแม่น้อยไหมนี่ ฮะ เดี๋ยวจะต้องขยับมาล่ามไว้ติดๆ กัน ให้เขาได้สัมผัสกัน จะได้รักกัน เดี๋ยวก็จะได้ผสมพันธุ์กัน อ้อยเอ้ย น้ำอ้อย อ้อยเอ้ย เป็นไงบ้างฮะ กี่เดือนแล้วนี่ ทำไมถึงคลายทำไมถึงคายฮะ อ้อย ทำไมถึงคายคายทำไมอะ นี่นะครับ นี่ก็ทรงสวยไม่ใช่ย่อย ปู่เคยเลี้ยงตั้งแต่ตอนเขาเล็กๆที่เพิ่งแยกออกจากแม่นะครับ ตอนนั้นก็มีต้นอ้อ พอต้นอ้อเสร็จก็เพราะว่าต้นอ้อจะเป็นพี่น้ำอ้อยอยู่ปีหนึ่ง เป็นพี่อยู่ปีหนึ่ง หลังจากที่เอาต้นอ้อไปฝึกอยู่ที่บ้านแล้วก็เอากลับมา แล้วก็เอาน้ำอ้อยไปต่อนะครับช่วงนั้น เอาไปฝึกไปหัด เต้น เก็บของ สวัสดี เป็นมาแต่โน่นหมดแหละ นี่นะครับ จะเป็นพ่อใหญ่แล้วนี่อยู่นี่จะเป็นพ่อใหญ่เขาแล้วนี่ นี่กินดีนะครับไม่มีเหลือ อะไรก็แซบหมด กินอะไรก็แซบหมดเลยอยู่นี่ นี่ก็เป็นบ้านของพี่แซม ที่มาทำไว้นะครับเป็นบ้านของพี่แซม ตอนที่ดูแลพี่แซม ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ กินดีมากไม่มีอะไรให้เก็บ พอเสกนี่เรื่องกินนี่สุดยอด อันนี้เป็นโอ้เป็นหน่อ เป็นหน่อ กินไหมพ่อเสก กินหน่อไหม หน่อใหญ่นะครับ หญ้าแถวนี้ก็ถึงปลูกไว้ช้างไม่กินแต่ก็กินอยู่นะคิดว่า ถ้าไม่กินเราก็ปลูกไว้ทำพันธุ์นี่เวลาปลูก หาพันธุ์ยากนะครับสวยเลย นี่เป็นต้นชำสาเนาะ โตไวนะครับต้นไม้พวกนี้โตไวมาก ดูประมาณนี้เลย มาอยู่นี่ก็อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับปีนี้ แต่ยังไม่ได้ขึ้นน้ำหนักดูเลยเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะเอาไปชั่งดูสัก ครั้งหนึ่ง ว่างๆเดี๋ยวจะไปชั่งดู หางไม่มีนะครับเดี๋ยวจะไปหา เนี่ยร่วงหมดอีกแล้วฮ่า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  เดี๋ยวพ่อดูก่อนลูก เนี่ยก็ออกดีนะไม่ใช่ไม่ออกนะออกนะครับแต่ว่ามันจะมีแมงเจาะ แล้วทำให้ช้างเนี่ย ตีนะครับแล้วก็ทำให้ขาด หางเลยออกมาไม่ค่อยมีเลยดูสินี่ ก็ต้องหาอะไรมารักษาให้จริงจัง เป็นหนองด้วยหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ลำบึกมากครับลำบึกมากบึกบึน เดี๋ยวพาไปดู อันนี้หางก็ไม่ค่อยมีถ้าได้มาก็จะเอามานี่ให้หมดแหละเอ๊ะนะ ยี่ เอ้า นะ โอ้ อันนี้มีหน่ออะไรออกมาเนี่ยฮะ นี่เป็นหน่ออะไรนี่ทุกคนทำไมไม่เคยเห็นมี ฮี เป็นแผลแบบนี้ โอ้เฮ้ย โอ้ ดึงออกมาแล้วทุกคนนี่ได้แล้วหน่อนี่ เพราะว่ามันจะหลุดแล้วมันต้นเต้เหลืออยู่นิดเดียว โอ้โหเป็นหน่ออะไรนี่เป็นแผลครับ เป็นหน่อหลุดเลยนี่ ไปโดนนิดเดียวหลุดเลยนี่ โอ้หน่ออย่างนี้แสดงว่าดีนะถ้าเป็นหน่อแรดนี่โอ้ยิ่งดีใหญ่เลย อ๋อเอียงไปทุกคนเอียงไป โอ้นี่นะครับ แปลกนะมีหน่อ ไม่รู้มีอะไรพาไปจับ มาไม่เคยจับหางน้ำอ้อยสักทีเลย อันนี้ได้แล้วหน่อ เอาไว้ติดเนื้อติดตัวเอาไว้ติดกระเป๋าเงินกระเป๋าทองเนาะ นี่นะครับ แม่น้อย ดูหางแม่น้อยนะครับ เป็นช้างหางงอก หางยาวแล้วนี่ มีราคาแล้วนี่หลายคะแนนอยู่นะครับนี่ ครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบพระคุณทุกๆ กำลังใจ แน่ละ สวัสดีเป็นไหม มาอยู่นี่ เดี๋ยวจะต้องไปทดสอบก่อนว่ายังมีความจำอยู่ไหม หรือว่ามาอยู่นี่แล้วกลายเป็นใหม่ไปแล้วยังไง ไหนสวัสดีครับสวยๆ หน่อยสิ ไหนสวัสดีครับสวยๆ หน่อยสิ สวัสดีครับสวยๆ ย่อด้วย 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 สวยกว่านั้นได้ไหม ขอสวยกว่านั้นได้ไหม ขอเสียงด้วย เสียงหวานๆ ครับ โอ้ ยังจำได้อยู่ครับ ครับผม ขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีพลานามัยที่สมบูรณ์นะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ไม่ต่ำกว่าคน ไม่จนกว่าใครนะครับ เฮงตลอดปี ดวงดีตลอดไปครับผม สวัสดีครับ